มาดูตลาดหุ้นของบ้านเรากันดีกว่านะคะ รับรองว่าไม่ผิดค่ะ เพราะว่าเซ็ตบ้านเราขึ้นมาถึง สิบสี่ จุดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะไปไหนต่อ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกเจ็ด จุดนะคะ ในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาจะไปต่อไหม rebound จะแรงเหมือนตอนลงไหมนะคะ ก็ต้องไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์ค่ะ อยู่ในรายการกับเรานะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ เรานั่งอยู่กับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ค่ะ คุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ หุ้นลงแรงๆติดต่อกันหลายวันแล้วค่ะ วันนี้เริ่มฟื้นแล้วค่ะ จะฟื้นจริงไหมคะเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เหนือกับเหนือเหนือการคาดการณ์นะครับ แล้วก็เหนือในเรื่องของการควบคุมนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในตัวของตลาดหุ้นที่ตกลงมานะครับ ในรอบนี้ก็น่าจะเป็นการสะท้อนนะครับ ในเรื่องของตัว panic sell นะครับ หรือว่าแรงขายที่เกิดมาจากทั้งในส่วนของการตระหนกตกใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บวกกับในเรื่องของแรงขายที่เกิดจากการถูก force sell นะครับเนื่องจากหลักประกันลดลงไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะมีผลกระทบกับตลาดหุ้นเกิดที่ที่ที่ปรับตัวลงมาในรอบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้น นำมาจากตลาดหุ้นทั่วโลกก่อนนะครับ เพราะว่าตัวของราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยมีการปรับฐานในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็มาถูกซ้ำเติมนะครับ กับในเรื่องของตัวกระแสข่าวอะไรต่างๆ ผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะปรับตัวลงมาอยู่ในระดับที่สะท้อนข่าวร้ายพวกนี้ไปเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มองในเรื่องของตัวจุดเปลี่ยนของตลาดเนี่ยถ้าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ก็คงจะเกิดขึ้นภายในช่วงของสัปดาห์นี้คำว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยหมายถึงว่าตัวของดัชนีนะครับ น่าจะมีภาพในเรื่องของการยกโลสูงขึ้นนะครับ ก็คงจะไม่หลุดนะครับจากตรงบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นอีกเนี่ยแสดงว่าแนวโน้มทางเทคนิคของตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเสียรูปแบบไปทันทีนะครับ เราจะกลับลงมาเล่นในกรอบที่เป็นขาลงกัน
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วน่าเป็นห่วงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ายังยืนอยู่ได้นะครับในระดับตรงนี้นะครับก็
พันสี่ร้อยนะคะ
หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
กว่านะครับ ผมว่าในเรื่องของตัวดัชนีเองเนี่ยโอกาสที่เราจะแตะระดับขึ้นไปนะครับ เล่นกันเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย อีกครั้งหนึ่งในช่วงก่อนสิ้นปี ก็ยังพอมีลุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วโอกาสที่เราจะค่อยๆขึ้นไปทำ นิวไฮ ปีหน้าเรายังพอจะมีไหมคะ
ถ้าเรามองกันเนี่ยนะครับณระดับนะครับในเรื่องของตัวดัชนีปัจจุบันเนี่ยมันก็จะสะท้อนนะครับตัวของ พี อี ประมาณสัก สิบเอ็ด ปลายๆนะครับหรือถึง สิบสอง เท่าโดยประมาณ ก็ยังถือว่าค่อนข้างให้ส่วนลดนะครับเมื่อเทียบกับตัวของดัชนีเมื่อก่อนนี้ที่เรามีการซื้อขายกันเนี่ยที่อยู่ประมาณสัก สิบห้า เท่า สิบหก เท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณระดับราคาปัจจุบันก็ถือว่ามีดาวไซด์น่าจะดูแลจำกัดเหมือนกันนะครับก็คิดว่าในเรื่องของตัวอัพไซด์ในปีหน้าเรายังคงพอคาดหวังได้อยู่นะครับตราบใดที่ในเรื่องของตัวภาวะเศรษฐกิจเองเนี่ยยังคงมีลักษณะในเรื่องของการฟื้นตัวในประเทศแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความผันผวนอาจจะเกิดขึ้นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าด้วยราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลงมาแรงแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าในเรื่องของตัวผลกระทบมันน่าจะเป็นเชิงบวกนะครับกับในเรื่องของตัวการลงทุนแล้วก็การบริโภคในประเทศมากกว่าที่จะเป็นด้านลบนะครับแล้วก็อีกมองมองอีกมุมนึงนะครับทุกคนตอนนี้คงจะกังวลกันว่า
ค่ะ
ตัวของราคาน้ำมันที่ดิ่งตัวลงมาแรงในรอบนี้เนี่ยนะครับมันจะมีผลกระทบทำให้ในส่วนของตัวตราสารอนุพันธ์ต่างๆที่เชื่อมโยงกันเนี่ยเกิดผลขาดทุนและจะลุกลามบานปลายเหมือนกับกรณีของตัว ซี ดี เอส หรือว่า ซี ดี โอ ที่เป็นตัวอนุพันธ์ที่เชื่อมโยงกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกาหรือไม่นะครับซึ่งต้องเรียนว่าในรอบนี้เองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วตัวของอนุพันธ์ที่ลิงก์กับน้ำมันเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่เราจับต้องได้ง่ายนะครับค่อนข้างที่จะจะสลับซับซ้อนไม่เหมือนกับตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกาที่เกิดวิกฤตในรอบที่แล้วผมคิดว่าผลกระทบเองคงจะไม่ได้เยอะมากเหมือนกับในกรณีที่เกิดซับไพรม์อีกมุมนึงเนี่ยนะครับตอนนี้ทุกคนผมว่าคงจะมีข้อสงสัยหรือว่ากังวลนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยอนุพันธ์ที่มันลิงก์กันเนี่ยมีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับในตลาดโลกก็ถ้าเท่าที่ดูตัวเลขเนี่ยนะครับมันน่าจะอยู่ในตลาดอเมริกาเนี่ยประมาณสัก ห้าแสนหกหมื่น กว่านะครับล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองกันผมคิดว่า จำนวนเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับในส่วนของตัว total debt ในส่วนของตัวตลาดอเมริกาทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้ามองในตลาดยุโรปเองก็อยู่แค่ประมาณสักไม่เกินหกสิบนะครับล้านเหรียญเพราะฉะนั้น หกสิบพัน ล้านเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเมื่อเมื่อเทียบดูแล้วเนี่ยนะครับไซส์ถ้าเทียบกับในสัดส่วนของ จี ดี พี ของเขาเองเนี่ยก็จะอยู่ในสัดส่วนประมาณไม่เกิน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับก็คิดว่าคงจะไม่ได้น่ากลัวหรือว่าลุกลามบานปลายเหมือนกับกรณีที่เกิดซับไพรม์จากในเรื่องของตัวตราสารอนุพันธ์ที่เชื่อมโยงกับราคาน้ำมันเอาเป็นว่าณตอนนี้นะครับคงจะต้องรอดูครับว่าผลการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐเอง
ค่ะ ค่ะ
ทางประธานเฟดเองเนี่ยจะมีการสะท้อนมุมมองอย่างไรบ้างนะครับต่อความวิตกกังวลของตลาดหุ้นโลกในรอบนี้แต่ผมเชื่อว่าถ้าเขาเปิดเผยตัวเลขหรือทุกคนรู้นะครับว่าความเสียหายทั้งหมดจะเกิดขึ้นประมาณเท่าไหร่เนี่ยตลาดน่าจะเจอจุดที่เรียกว่าต่ำสุดได้ในรอบนี้แล้วก็จะค่อยๆปรับตัวขึ้นในที่สุดครับ
ค่ะ แต่ว่า New High ได้หรือไม่ได้ปีหน้าเราต้องไปดูกันอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเรามองกันเนี่ยก็มีความเป็นไปได้อยู่เพราะว่าเราเทรดกันเนี่ยนะครับเคยสูงสุด พี อี สิบห้าถึงสิบหก เท่านะครับถ้ากำไรบริษัทจดทะเบียนไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เท่าเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดหรือเกินกว่านั้นยังคงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะอ่าตอนนี้มีมติของคณะกรรมการนโยบายการเงินออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยมติ ห้าต่อสอง นะคะ ว่าคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะบ่ายนี้หุ้นจะลงไหมคะ
ครับ
หรือว่ากลุ่มของอสังหาริมทรัพย์จะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คงไม่ได้ลงมากนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็มีการรับรู้อยู่แล้วนะครับว่าดอกเบี้ยยังไงก็น่าจะมีการคงเอาไว้นะครับที่ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าดูจากเงินเฟ้อที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เร่งตัวขึ้นมาจนต้องกังวลถึงขนาดจะต้องมีการใช้ตัวของนโยบายทางการเงินเข้าไปควบคุมนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันดิบที่ดิ่งลงมาแบบนี้แล้วด้วยเนี่ยตัวของเงินเฟ้อเองผมคิดว่าคงจะไม่ใช่ประเด็นจนที่จะทำให้ตลาดจะต้องจนทำให้กนง.เนี่ยมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผลออกมาแบบนี้ตลาดคงไม่ได้ตอบรับในเชิงลบครับแล้วก็คงไม่ได้ตอบรับในเชิงบวกมากนักแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของตัว ดอกเบี้ยนะครับที่เรามองกันผมคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับนี้แหละแล้วปีหน้าปลายปีค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งว่าแนวโน้มของการขยับขึ้นจะมีโอกาสได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ อย่างนี้การกำหนดกลยุทธ์ในช่วงภาคบ่ายนี้ขออนุญาตขอแนวรับแนวต้านในระยะสั้นกับระยะกลางด้วยค่ะ
ครับแนวรับนะครับระยะสั้นนะครับให้น้ำหนักก็ไม่น่าจะหลุดนะครับจากบริเวณ หนึ่งพัน สี่ร้อยหกสิบ แล้วก็บวกลบแถวนั้นสักห้าจุดแล้วกันเผื่อ error นะครับส่วนแนวต้านนะครับมีโอกาสขึ้นไปทดสอบระยะสั้นๆนะครับอยู่แถวประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ในระยะสัปดาห์ที่เหลือก็อาจจะอยู่ในช่วงประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับเป็นแนวต้านเป้าหมายที่น่าจะขึ้นทดสอบก่อนนะครับ
ค่ะช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนเป็นรายกลุ่มกันนะคะแล้วก็เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นนะคะหุ้นน้ำมันตอนนี้เริ่ม rebound แล้วนะคะจะ rebound เพื่อลงต่อหรือจะ rebound เพื่อขึ้นต่อนะคะก็ต้องกลับมาหาคำตอบพร้อมๆกันใน Stop Loss ช่วงที่สองกับคุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงหลังโฆษณาค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะยังคงนั่งอยู่กับคุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะเปิดสายถามหุ้นนะคะโทรเข้ามากันค่ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะช่วงนี้เรารอสายเราไปดูหุ้นกลุ่มพลังงานกันก่อนนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าร่วงกันระนาวเหลือเกินแล้วก็เริ่ม rebound แล้วด้วยนะคะไม่รู้ว่าจะ rebound เพื่อที่จะกลับตัวจริงๆหรือเปล่านะคะมาดูพลังงานให้สักนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวปตท.สผ.หรือแม้แต่ปตท.ตัวแม่ค่ะ
ครับก็ถ้ามองจากชาร์ตทางเทคนิคนะครับอย่างตัวของปตท.แม่เองเนี่ยนะครับก็
ค่ะ มาดูตัวแม่ก่อนค่ะ
จะเป็นลักษณะในเรื่องของการ rebound ขึ้นมาจากโซน oversold นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเล่นดีดตัวขึ้นไปนะครับอาจจะได้เห็นอยู่แถวประมาณสักสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสามสิบนะครับถ้ากรณีดีกว่าคาดก็อาจจะอยู่แถวประมาณสักสามร้อยสี่สิบนะครับคำแนะนำนะครับสำหรับคนที่สามารถซื้อได้จากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาแถวนั้นก็อาจจะเป็นจังหวะหนึ่งที่ล็อกกำไรนะครับแล้วก็ถ้ามองกันในเรื่องของการติดหุ้นอยู่จากบริเวณของตัวสามร้อยกว่าถึงสี่ร้อยขึ้นไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าคงจะมองในเรื่องของการ short against ก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าดีดขึ้นไปตามแนวต้านเร่งไม่ผ่านอย่างที่เรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่าตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะคะแต่ขออนุญาตดูปตท.สผ.อีกตัวหนึ่งนะคะขอดูสผ.ก่อนค่ะสผ.เป็นยังไงคะ
ชาร์ตทางเทคนิคเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ rebound ขึ้นมาจากในโซนของตัว oversold นะครับแต่คงไปได้ไม่ไกลแนวต้านจะติดอยู่แถวประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งเป็นจุดที่เปิด
ค่ะ
break away gap ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดดีกว่าคาดอาจจะโชคดีได้เห็นหนึ่งร้อยสามสิบกว่านะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็เหมือนกันครับคนที่ซื้อมาจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาจนถึงแนวต้านอย่างที่ผมเรียนก็ล็อกกำไรนะครับแต่ถ้าใครที่ติดอยู่ขึ้นมาตรงบริเวณแนวแนวต้านอย่างที่บอกนะครับก็อาจจะมองในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเล่น
ค่ะ
switching หรือว่า short against port ดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวไปที่สายนักลงทุนก่อนนะคะถ้าตัวอื่นยังไงเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะคะไปที่สายคุณจันยาสายแรกค่ะคุณจันยาสวัสดีค่ะ คุณจันยาคะ คุณจันยาได้ยินไหมคะ อ่าไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมาดูที่คุณจันยาฝากไว้เป็นตัวของ อาร์ เอส นะคะก็ขึ้นมาแรงค่ะขึ้นมาแรงแล้วก็ย่อย่อแล้วจะลงหรือย่อแล้วจะขึ้นต่อดีคะ อาร์ เอส
ก็ถ้ามองกันเนี่ยนะครับในกลุ่มพวกทีวีดิจิตอลเนี่ยนะครับรอบนี้ปรับตัวขึ้นมาได้ทุกตัวในกลุ่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ อาร์ เอส นะครับเป็นตัวที่ lead ขึ้นมาตามมาด้วยตัวของ แกมมี่ นะครับหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
Work รวมถึงในกลุ่ม Nation ด้วยนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าทิศทางนะครับในเรื่องของตัว rate ของการโฆษณาเนี่ยมันดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟรีทีวีเองก็ drop ลงไปเยอะนะครับอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ที่เห็นภาพชัดเจนมากก็คือรายการต่างๆอย่างเช่นพวกตัวของ อาร์ เอส หรือว่า Work ที่เคยป้อนให้กับทางพวกฟรีทีวีเนี่ยโดนถอดออกมาแล้วก็มาอยู่ในช่องของตัวเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะทำให้ในเรื่องของจำนวนผู้ชมเองในอนาคตเนี่ยก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของตัว ad rate เองก็จะปรับตัวดีขึ้นตามและอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่ไม่ต้องนะครับเสียส่วนแบ่งรายได้ให้กับทางช่องฟรีทีวีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่ากลุ่มที่เชื่อมโยงกันกับพวกทีวีดิจิตอลเนี่ยมีโอกาสครับที่อาจจะกลับขึ้นมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตัวที่ lead ขึ้นมาก่อนหน้าก็คือตัวของ อาร์ เอส นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ถ้าประเมินแนวต้านระยะสั้นอาจจะอยู่แถวประมาณสักสิบเก้าบาทถึงยี่สิบบาทนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะเล่นรอบได้สำหรับตัวของ
ค่ะ
อาร์ เอส นะครับ
ค่ะ ต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
ก็ถ้าต่ำกว่าตรงบริเวณโลเดิมที่สิบห้าบาทอะไรแถวนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นการเกิดสัญญาณขายชั่วคราวทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ ค่ะ มาต่อที่สายถัดมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอแนวรับแนวต้าน ซี พี โอ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอแนวรับแนวต้านตัว ซี พี โอ ด้วยค่ะ ราคา สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ
ครับแนวโน้มตอนนี้ก็น่าจะมีลักษณะของการ rebound จาก oversold เช่นเดียวกันนะครับแนวรับอยู่ที่ไม่หลุดสามสิบเก้านะครับจะเป็นจังหวะในเรื่องของการเล่น rebound ขึ้นไปนะครับแนวต้านก็ไม่น่าจะไกลนะครับเพราะว่าอาจจะโดนกดดันมาจากสัญญาณทางเทคนิคที่เป็นลักษณะในเรื่องของการถูกกดจาก downtrend อยู่นะครับอาจจะติดอยู่แถวประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง บาทเป็นแนวต้านสำหรับตัว ซี พี โอ ครับ
ค่ะ มาต่อที่สายคุณสุนทรีนะคะ ขอเป็นสายสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า สายอาจจะมีปัญหานะคะ อ่า รู้สึกจะสอบถามตัว K-Bank ค่ะ ขออนุญาตดู K-Bank ให้หน่อยนะคะ
ครับ
K-Bank แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
แนวโน้มเนี่ยนะครับน่าจะ rebound จาก oversold เช่นเดียวกันแนวรับไม่หลุดสองร้อยยี่สิบนะครับเล่นขึ้นไปรอบนี้อาจจะมองแถวประมาณสักสองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสี่สิบบาทนะครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ของการเล่นรอบในตัว
ค่ะ
K-Bank นะครับอยู่ในกรอบจำกัดตรงนี้ไปก่อน
ค่ะ มาดูตัว พี ที ที จี ซี สักนิดนึงนะคะ ดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ จี ซี
เอ่อก็ถ้าไม่หลุดห้าสิบเอ็ดบาทรอบนี้น่าจะ rebound ครับแต่ไม่ไกลนะครับก็จะติดตรง gap ที่เขามีการหลุดลงมาก็คือโซน ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด ขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมแนะนำในเรื่องของการเอ่อ switching เปลี่ยนตัวเล่นหรือว่าเป็นการ short against port ครับ
ค่ะ สำหรับเอาตัวของ Top ไฟว์ นะคะ มาดูกลุ่มสื่อสารนิดนึงอย่างตัว Advance ค่ะ Advance กับ InTouch แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แนวโน้มหุ้นพวกนี้เนี่ยจะแข็งกว่าตลาดนะครับแม้ว่าตลาดจะมี panic ลงมาในรอบที่แล้วแต่ว่าหุ้นอย่าง Advance หรือ InTouch ก็ลงมาไม่เยอะนะครับก็ต้องบอกว่าหุ้นที่มีปันผลสูงแบบนี้ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็แข็งกว่าตลาดนะครับถ้าจะมีการสวิตช์ออกจากหุ้นพลังงานอย่างที่บอกนะครับผมเลือกในเรื่องของตัว Advance นะครับเป็น top pick แล้วก็อาจจะเป็นตัวของ InTouch ที่เป็นตัวตามมานะครับก็คงจะเป็นหุ้นที่แนะนำทั้งสองตัวนะครับสำหรับ Advance เองเนี่ยนะครับแนวรับก็จะอยู่แถวประมาณสักสองสี่ศูนย์นะครับแล้วก็ยกขึ้นไปเนี่ยน่าจะได้เห็น high เดิมบริเวณสองห้าศูนย์ครับแล้วก็ยังคงมุมมองเหมือนเดิมว่ามีโอกาสที่จะเบรกตรงเทคนิคแนวต้านที่สองร้อยห้าสิบบาทได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ดูตัว InTouch ให้ด้วยนะคะ
InTouch นะครับแนวโน้มนะครับน่าจะอยู่ในโซนตรงแนวรับไม่หลุด เจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า นะครับเล่นขึ้นไปก็อาจจะมีโอกาสเบรกครับตรงบริเวณ
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด บาทได้อีกครั้งหนึ่งก็ตรงนั้นจะเป็นแนวต้านสั้นไปก่อนถ้าเบรกได้ก็ let profit run สำหรับตัว InTouch นะครับ
ค่ะขออนุญาตมาดูรถไฟฟ้า บี ที เอส กับ บี เอ็ม ซี แอล ให้ด้วยนะคะดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
บี ที เอส นะครับแนวโน้มก็น่าจะทรงตัวอยู่ในบริเวณเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับก็คือโซนบริเวณของตัว
ค่ะ
เก้าบาทสี่สิบ เก้าบาทสามสิบ แถวนี้นะครับแล้วก็ยืนได้ตามแนวรับจะเล่นขึ้นไปครั้งหนึ่งนะครับใกล้ๆกับ เก้าบาทเก้าสิบ ถึง สิบ บาทนะครับเป็นแนวต้านระยะสั้นไปก่อนนะครับ
ค่ะก็ตัวของบี
ส่วนบีเอ็มซี
เอ็มซี
แอลนะครับก็ประเมินในเรื่องของตัวเทคนิคแล้วอาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณบาทบาทเก้าสิบอีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับหลักก็จะอยู่แถวประมาณ
แอล ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดหก ครับตรงนั้นเนี่ย ควรจะต้องมี stop loss ถ้าหากว่าหลุดต่ำกว่า หนึ่งจุดหก ลงมานะครับนี่ก็เป็น บี เอ็ม ซี แอล นะครับ
ค่ะสำหรับภาพของเซตที่ยังคงผันผวนแบบนี้นะคะแล้วก็กลุ่มของอสังหาริมทรัพย์น่าสนใจไหมคะ
จริงๆในกลุ่มนี้ผมว่าจะเป็นแค่ short term เป็นการเก็งกำไรแค่ในระยะสั้นเท่านั้นนะครับในกลุ่มพวกอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ภาพในระยะยาวแล้วเนี่ยผมยังมองว่าน่าจะมีแนวโน้มของผลประกอบการที่ชะลอตัวลงเรื่อยๆนะครับในกลุ่มนี้ก็เอาเป็นว่าหุ้นในกลุ่มนี้เองอาจจะเหมาะแค่การเก็งกำไรในระยะสั้นครับแล้วก็ถ้าจะเลือกผมยังให้น้ำหนักกับในเรื่องของกลุ่มสื่อสารหุ้นปันผลสูงรวมถึงนะครับหุ้นที่มี
ค่ะ
story บวกเป็นรายตัวไปน่าจะขึ้นได้ดีกว่าตลาดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นการกำหนดกลยุทธ์แล้วกัน
ค่ะช่วงนี้เซ็ตเปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะบวก สิบห้า จุดค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด จุดค่ะย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันช่วงบ่ายนี้ค่ะ
อ่านะครับก็บ่ายนี้ผมว่าน่าจะสร้างฐานได้แล้วล่ะนะครับไม่หลุดจากบริเวณโลเดิมดัชนีเองจะมีภาพของการไต่ระดับขึ้นนะครับคำแนะนำก็คือมองในเรื่องของการเลือกลงทุนครับแล้วก็เข้าใจนะครับบางท่านที่ก่อนหน้าขายไม่ทันหรือว่าตัดขาดทุนไม่ทันแล้วเนี่ยในโซนตรงนี้เนี่ยผมคงไม่แนะนำในเรื่องของการตัดขาดทุนนะครับจะมองในเรื่องของการรอ short again เมื่อมัน rebound ขึ้นไปก่อนมากกว่าหรือว่าถ้านะครับไม่ขายตัดขาดทุนจริงๆแล้วหุ้นของที่นักลงทุนถืออยู่เนี่ยเป็น blue chip ตัวใหญ่มีปันผลดีผมอยากจะให้มองในเรื่องของการถือข้ามปีไปเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นการกำหนดกลยุทธ์อย่าไป panic กับตลาดมากนักตลาดมีทั้งขึ้นและมีทั้งลงอยู่ตลอดเวลาครับเพียงแต่ว่าเวลาที่ตลาดมี panic ลงมาแบบนี้เนี่ยเราจะต้อง ระมัดระวังแล้วก็ มองในเรื่องของตัว พื้นฐานเอาไว้เป็นตัวประกอบเป็นตัวหลักก่อนละกันนะครับว่าถ้าลงมาในระดับนี้เนี่ยมันไม่น่าจะต่ำกว่านั้นนะครับถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผิดพลาดอะไรไปในทางพื้นฐานมากนักเนี่ยหรือว่าราคามันเขาเรียกว่า under price นะครับถ้ามันต่ำเกินไปนักก็อย่าเพิ่งไปรีบขายมันอาจจะรอให้มันเบากลับขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาปรับพอร์ตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีพลังใจที่เข้มแข็งด้วยนะคะเอาใจช่วยคราวนี้ต้องขอขอบพระคุณนะผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงคุณวิกิต
ครับ
ถิรวรรณรัตน์มากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณวิกิตได้ในรายการ Stop Loss นะคะและอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะหมดเวลาในช่วงภาคบ่ายวันนี้แล้วนะคะคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ